กูนะ อืม อืม
มาทิ้งอะไรใส่ในนี้แล้วเว้ยสกปรกจริง มั่ว
มึงถ่ายห้อง มึงถ่าย มึงหาไม่ที่อื่นไป มึงถ่ายกูเลย อืม อะไรมึง มึงถ่ายกู อืม
เนี่ยกินให้มันดีๆดิ
อืม
กินไม่หมดแล้วยังมาใส่ไว้ในนี้ซกมก
แล้วมึงถ่ายกูทำไม กูพี่บี้นะเว้ย มึงอย่ามายุ่งกู
อืม
มึงรู้จักพี่บี้อ่ะเหี้ย อืม อืม ส้นตีน เจอกูเหี้ย
เดี๋ยวหก
ไม่ได้ก็เหี้ยอืม
มีแต่ก็ทำดีๆ
อืม อืม
ตบให้เลย
ง่ายเลยมากเหี้ย หรอก
เมาแล้วก็กินทำไมข้าวกินแล้วก็ทำซกมก
มึงมายุ่งหรอกเหี้ย มึงถ่ายเหี้ย มึงว่าถ่ายกูเลยเหี้ย
กูจะไว้ ให้คนเขาดู เดี๋ยวกูจะลงเฟซอยู่
มึงจะลงอย่างเหี้ยอะไร
ไม่ดู
กูพี่บีเหี้ยมึงจะมายุ่ง
ไปนอนไป
มึงนอนทำไมนอนกูกลัวมึงเนี่ยเหี้ย
โอ้โหเก่งจังเลยนะ
อย่ามายุ่งกู
โอ้โหเก่งมากเลย มึงจะหันไปไหนล่ะน่ะ
เนาะ กูพี่บี้เหี้ยมึงไม่ต้องยุ่งหรอก เฮ้ย มึงอย่ามายุ่งกู มึงเป็นอะไรเนี่ยเหี้ย เยอะ เดี๋ยวแม่งเจอกูดิเหี้ย เดี๋ยวโดนน้ำตีกูเหมือนกัน รอแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย อืม อืม ตัวนั่นตีนจริง อืม
เก่งจังเลย
อืม ทำไมอ่ะกูพี่บี้กูไม่เก่งได้ไงเหี้ย อย่ามายุ่งกูมึงเอาทำมาถ่ายกูไหมอ่ะเหี้ย เออ เออ
ไหนไหนทำตั้งสองนิ้วดิ
ไม่ต้อง ทำกูกลัวมึงดิเหี้ย
อืม ไหนว่าไม่แดกแล้วอ่ะ
กูไม่อยากแล้วไอ้เหี้ยแต่มึงให้กูอยาก
ไม่มีใครให้แดกเลย แดกเอง เนี่ยดูเลยเดี๋ยวกระดูกติดคอตายแล้ว
แม่งติดไปเลยเหี้ย มึงจะถ่ายมึงเหี้ย คนตีน